เอาละครับทั้งสามท่านครับนี่
ครับ ครับ
ครับ
คืออีกหนึ่งสถานที่ฮะที่คุณมาบางคล้า
จ้ะ
ครับ
คุณจะต้องแวะมาเพื่อสุขภาพครับ
อ๋อ สุขภาพเลยนะครับ
เรนโบว์อโรคยารีสอร์ทครับ
เพื่อสุขภาพยังไงอะคะพี่บอล
พี่อ้นครับใช้บำบัดยังไงบอกเข้าไป
คืออย่างนี้ที่เนี่ยนะคะเขาดังเรื่องการบำบัดด้วยหินภูเขาไฟอ๋อ
ค่ะ อุ้ย
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ดูน่าสนใจมากๆ
คุณบอลเนี่ยก็ถนัดบำบัดนะฮะน้ำเสียครับผม
ฮะ ครับผมเอาน้ำเสียออก
บำบัดน้ำเสีย
ใช่นะ
ไป
แหม
ครับผม
ไปเลยไหมคะไปเลยไหม
คุณครู
โอเค
คะคุณ
ได้เลยครับ
ไปถามผู้รู้ครับ
เชิญค่ะ
ครับคือ
ค่ะ
ใช่ครับนี่ล็อบบี้
ล็อบบี้ครับผมล็อบบี้
ล็อบบี้
ครับผมเชิญเชิญเชิญ
อ่
โอ
ครับผมเชิญค้รับ
า
แม่
อยากรู้เรื่องอะไร
ครับให้ถามคุณนะฮะ
ถามพี่นกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนค่ะ
ต้องถามข้อมูลเลยเนาะ
อ่าครับก็ศาสตร์อโรคยาครับผมพี่นกครับมันคืออะไรยังไงครับนะฮะ
ค่ะ ศาสตร์อโรคยาก็คือการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ
อ๋อ
เฮ้ยพี่
ฮะฮะ
เมื่อกี้เอฟเห็นแฟนพี่บอลบอกว่า
น่าสนใจมากเออ
อืม
มีแบบเกี่ยวกับบำบัดด้วยหินภูเขาไฟอะไรนั่นนะคืออะไร
อ่า
ถูกต้องค่ะเพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นหินภูเขาไฟ
อะไรยังไงคะพี่
ซึ่งเรานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะมันเป็น volcanic stone
ครับ อ๋อ
ฮะ
ก็คือแปลว่าเป็นหินเม็ดเล็กๆ
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้มันให้พลังงานเรื่องของ far infrared ก็คือเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ เราลงไปอยู่ในบ่อนี้เราไม่ต้องออกไปตากแดดตอนเช้าๆ ไปอยู่ในบ่อนี้เราได้พลังงานแสงอาทิตย์
ได้เหมือนกัน
เต็มๆ
เอาเหรอ
ถูกต้องแล้วเราไปนอนอยู่ในนั้นน่ะเหมือนกับการที่เราไปวิ่งออกกำลังกายเราสูญเสียเหงื่อที่ออกมาพร้อม
อ๋อ จ้ะ
ครับ
กับสารพิษนะคะพวก toxin ทั้งหลายที่อยู่ในร่างกายไม่ว่าคนที่ทานยากันเป็นประจำบาง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านเนี่ยค่ะก็จะมีกลิ่นยาที่ออกมาด้วยพร้อมกับเหงื่อ
โอ
ในขณะที่เราแช่เห
ในขณะที่
้
รอคะ
เราอยู่ในนั้นแล้วก็ยังไปนำพาเรื่องไขมันค่ะไขมัน
อะไรคะ
อุ้ยจริงเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะ
ช่วยเรื่องลดความอ้วนได้สิคะอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
โอ
บ้าจังเล้ยอ่ะ
พี่กุ้งอยู่นี่เลย
นั่นน่ะสิ
ได้ฮะ
จริงๆแล้วศาสตร์ตรงนี้เป็นเสี้ยวหนึ่งแต่ที่ช็อตเด็ดกว่านั้นเรื่องของศาสตร์กายภาพบำบัดที่นี่ซึ่งไม่มี
จ้ะ
อ๋อ
ใครเหมือนในประเทศไทยเรียกว่าในโลกดีกว่าค่ะ
กายภาพบำบัด
เป็นศาสตร์เฉพาะเดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูใครจะเป็นคนลองคะ
ใครจะเป็นคนรอง
อ๋อ ผมผมผม
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เอามือแนบนะคะ คุณคริสนี่จะจะบอกอันนี้อันนี้อย่างถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปจะมีถ่ายรูปเขาจะวิเคราะห์โครงสร้างให้ฟังนะว่าถึงเราไม่ได้เอ็กซเรย์แต่ว่าถ้าเราถ่ายแค่เนี้ย
ครับ เราก็จะพอเห็น
เราจะบอกได้เลยว่ากล้ามเนื้อตรงมัดไหนที่มันตึงลักษณะการยืนการนอนเป็นยังไง
อ๋อ ความดันปกตินะครับผมเอาละครับเราจะ ลงนะครับผมทรายนะฮะ นี่แค่เหยียบไม้ยังร้อนเลยครับผม โอเค ครับ โอ้ ตอนนี้นะฮะ หมอบอกว่า ร้อนครับผม คุณผู้ชมครับการนอนอยู่ในทรายนี้เขาบอกว่า เหมือนออกกำลังกายวิ่งรอบสนามสิบรอบตอนนี้ผม หายใจหนักแล้วก็หัวใจเต้น แรงมากเลยครับตอนนี้รู้สึกได้เหมือนกับโอ้โห เห็นไหมฮะทรายขยับเลยครับผม ผมอยู่ที่ไหนครับ
ก็ทำท่าละสิบครั้งอะค่ะ
อันนี้คือเพื่ออะไรฮะเพื่อ
นวดคลาย
คลายอ๋อ
คลายกล้ามเนื้อ
เหมือนกลับมาเกิดใหม่เลยครับผม ถึงเวลานวดแล้วครับผม อ๋อแค่รูดแค่นี้มันก็จะช่วยคลายแล้วครับ โอ้เจ๋งเลย โอ้คุณผู้ชมครับแค่ใช้ แค่แท่งเหล็กสองอันนี้นะฮะ ลูบลูบรูดรูดไปแค่นี้ฮะรู้สึก รู้สึกได้ครับว่ามันกำลังสู้กับกล้ามเนื้อที่แข็ง แต่ไทเทเนียมมันโอ้โหโอ้โห โอ้
ลองปล่อยเข้า
อ๋อ โอ้โห โอ้สบายดีจริง
เป็นไงคะ โอเคไหมคะ
โอ้ยสบายมากเลยค่ะ
อืมช่วงเอวโอเคไหม
โอ้ยช่วงเอวดีเลยค่ะ
เออเดี๋ยวปรับเส้นหน่อยนะคะ
ตาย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 แล้วอย่า
โอเคไหมคะ
โอ้ยเบาๆสิคะหนู
โอ้โห
ผู้หญิงบ้าอะไรคะเนี่ยมือใหญ่อย่างกับผู้ชาย
เป็นเป็นทั้งบ้านค่ะมือใหญ่ทั้งบ้านค่ะ
โอ้ยไหนขอดูหน้าหน่อยสิว่าจะสวยขนาดไหน
เดี๋ยวจะมีอารมณ์
โอ้
แห
ก็มีมีหน้ายังยังงงอยู่เลยครับว่าผู้หญิงบ้าอะไรครับเสียงใหญ่ครับอื
ม เป็นไงครับลูกพี่เพลินไหมฮะ
โอ้ สบายดีเลยครับผมนะฮะคุณไปทำงานกันเองกับคุณอ้นเลยได้ไหมฮะ
ผมบอก อ้าวไปด้วยกันสิครับนี่ผมอุตส่าห์พามาเที่ยวไม่ใช่มานอนเล่นสาวๆรออยู่เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวต่อ
เงินไป อ่าได้ครับ
เดี๋ยวพี่จัดการล้างตัวเรียบร้อย
ได้ครับผม
แม่ผมฝากด้วยนะแม่นะ
ขัดจังหวะจริงๆเลยโอ้ นี่แหละครับคืองานของผม <laughs>
มาแล้ว
โอ
โอ้โห้
ย
ย
โล่งไหมโล่ง
โอ้โหทำไมขาเป็น
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
งั้นอ่ะ
ทำไมมันขาเป็นงั้น
เดินพลิ้ว
โอ้ยจะลอยครับจะลอย
เดินผิวหรือเดินดัดตนคะคุณ
ถ้าเป็นผมไม่กอพี่บอลมาผมลอยไปแล้วครับเนี่ย
พี่คริส
เป็นไงตัวเบาเหรอ
ครับ โทษนะครับเอ่อมารอนวดกันเหรอครับผม
ไม่ได้รอนวดคือว่าจะบอกว่าเหม็นยาฆ่าหญ้ามากเลยจะบอกว่า
ครับ
อะไรอะไรคะคุณเหม่งยายา
คือที่บอกว่าเวลาไปแช่เนี่ยกลิ่นทุกอย่างจะออกมากินอะไรอะยาโย
เออ
อ๋อ
กลิ่นอย่างกับยาฆ่า
พิษเพิดออกใช่
ยา
หญ้า
ไหม
ฆ่าหญ้าโทษนะครับผมไม่ใช่เขียดไม่ใช่กบนะครับจะมียาฆ่าหญ้าอยู่ตามตัวเนี่ยนะครับสบายมาก
เป็นไงสบายตัวไหม
เป็นไงอ่ะเป็นไงพี่คริส
ครับโอ้แต่ว่า อันนั้นที่ผมว่าพอเราเริ่มอายุเยอะใช่ไหมครับกล้ามนงกล้ามเนื้อต่างๆมันจะเริ่มเกาะตามกระดูกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราไม่มีการนวดคลายอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้
ครับ
อืม
เรา
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวพังผืดเป็นพังผืด
ใช่
คือถ้าให้ดีอ่ะเรามาแวบๆอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เห็นผลจริงๆต้องให้ให้เวลาหน่อยอยู่ที่นี่สักสามวันห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ย
อ๋อย อ่า
ทางที่ดีย้ายบ้านมาอยู่นี่เลย
ใช่ ไม่ต้องย้ายสิมาสักแวบหนึ่งแล้วก็กลับ
มา <laughs>
เอ
ไปทำงานเราจะได้ตัว
ครับ
อ
โล่งสบาย
ขอขอบคุณมากเลยนะครับเรนโบว์อโรคยารีสอร์ทเพื่อสุขภาพแห่งนี้นะครับอยู่ฉะเชิงเทราแค่นี้ครับอยู่ใกล้กรุงเทพ
ครับผม ไม่ไกล
ใกล้กรุงเทพชอบตรง
นะฮะ
เดี๋ยว
นี้
ใช่
สิอย่าเพิ่งกลับ
ทำไมฮะ
กินข้าวกันก่อนหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้
ในเมื่อคุณหิวครับผมจะพามากินของอร่อยแห่งเมืองพนมสารคามจังหวัด
ครับ
อะไรครับ
ฉะเชิงเทรา
นั่นคือ
อะไรครับพี่บอล
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับ
โอ้
อ่าอยากกิน
พี่บอลพี่บอลพี่บอลอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ขออย่างเดียวนะ
ว่า
ครับ
ไม่นั่งเรือแล้วเนาะ
เออ
รอบนี้ผมจะไม่พานั่งเรือผมจะพานั่งรถชื่อดังของเมืองนี้ครับ
เรือ
ฮะ
คืออะไรฮะ
คืออะไรอ่ะ
มีด้วยเหรอครับ
เป็นรถ
รถม้า
ไม่ใช่รถม้าแล้วไปลำปางครับ
เอาลำปางอ๋อ
อ๋อ
คือถ้ามาเมืองฉะเชิงเทราครับต้องทีมเมืองฉะเลยครับ
รถอะไรอ่ะ ที่เมืองชา
ที่มุงชา
ถูกต้อง
คืออะไรอ่ะเขาจะมารับเราเหรอ
อ่ะ
รถคันนั้นได้มารอพวกคุณอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ไม่ปะปะปะ
ไปดูไปดู
อ่า
แล้วตอนนี้รถลูกๆผมพร้อมแล้วครับไอ้น้อง
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
แจ๊ดมาแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
โอ้ยลูกสาว
ย่อเข้าไปลูกย่อไป
ชอน
เฮ้เฮ้เฮ้ ปากแดงนี่สกอยเฉียบขาดวอยย่อไปเฮ้
ระวังแพ้ระวังแพ้
อีหนูย่อลูก ย่อเยอะๆลูกเอ้ยเบาลูกเบาเบาก่อน
น้องเดี๋ยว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 นี่เสื้อผ้าไปไหนน้องเอ้ย
ใส่ชุดนอนอ่ะ
ตื่นจากตื่นจากเตียงยังฮะ
แล้วนี่กลางวันแสกๆเลยอ่ะ
นี่
อ่า
ทำไมใส่ชุดนอนมา
เด็กแนวเด็กแนว
เด็กแนวเหรอนอน
จะไปรถคันนี้เหรอไปไป
ไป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 
นั่งไหนนั่งไหนอ่ะ แล้วเราต้องนั่งไหนอ่ะ อันนี้
มันเด็ดมันเด็ดที่น้ำซุปใช่ไหมที่เนี่ย
อันนี้ตีนไก่
ใช่ค่ะเด็กน้ำซุป
ใช่ไหมคะปรุงเครื่องเหมือนก๋วยเตี๋ยว
รสชาติดีจริงๆเลยอาจารย์ที่ชื่นชอบจริงๆเลย โอ้ยน้ำซุปนะอุ้ย
อาจารย์ผมสั้นไปเยอะ